ครับครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมผมสรุปโดยสังเขปแล้วกันนะครับว่าท่าน ท่านมีข้อ สงสัยอยู่หลายข้อนะครับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการศึกษาโครงการ Land Bridge นะครับว่าครอบคลุมหรือเปล่า มีอิสระหรือเปล่า ดูแลทุกๆมิติหรือเปล่าไม่ใช่แค่ Land Bridge อย่างเดียวอุตสาหกรรมที่จะมาต่อเนื่องในอนาคตด้วย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาคม นะครับ ประชาชนท้องถิ่นด้วยนะครับตรงนี้รับฟังครับแล้วก็จะนำไปพิจารณาเป็นข้อประกอบการทำเอกสารศึกษาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีความกระจ่างในจุดประสงค์ของการทำแลนด์บริดจ์ นะครับแล้วเมื่อกี้ก็มีการ พูดคุยตามมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้ นะครับนอกเหนือจากแลนด์บริดจ์ซึ่งผมมั่นใจว่ารัฐบาลนี้ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว มาตรการที่เราจะสร้างสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลที่ใต้ที่ที่พังงาถ้าท่านตามมาท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราดำเนินการแล้วโดยรัฐบาลนี้ แล้วก็เรื่องของการประมงเมื่อกี้นี้เองก็มีทางคณะกรรมการประมงนะครับหลายๆจังหวัดสิบสี่จังหวัดมั้งมาขอบคุณว่าอาทิตย์หน้าจะเอาพรบประมงเพื่อทำให้ปลดล็อกของด้าน ไอ ยู ยู ทำให้พี่น้องชาวประมงสามารถกลับมาค้าขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็รัฐบาลนี้ก็ได้ผลักดันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เมื่อกี้ท่านก็ได้กรุณาพูดไปแล้วเรื่องวัฒนธรรมเรื่องกีฬาเรื่องอาหารนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกบรรจุไว้ในนโยบายของรัฐบาลนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอยืนยันครับว่า ทุกเสียงทุกเสียงของพี่น้องประชาชนจะได้รับการรับฟังไตร่ตรองที่ดีจากรัฐบาลนี้ครับขอบคุณครับ
ที่ว่าทางคณะทำงานจะมีโอกาสไหมคะข้อเสนอที่ให้คณะทำงาน
ในประเด็นที่สามนะครับรัฐบาลนะครับที่นำโดยนายกรัฐมนตรีนะครับจะต้องคำนึงถึงศักยภาพในการพัฒนาจังหวัดระนองชุมพรและจังหวัดภาคใต้ในมิติอื่นๆกล่าวคือถ้าหากโครงการแลนด์บริดจ์นะครับไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามนะครับท่านนายกได้เคยคิดไว้หรือไม่ว่าท่านจะพัฒนาจังหวัดเหล่านี้อย่างไรเพราะว่าเราเชื่อว่าจังหวัดระนองชุมพรและภาคใต้เนี่ยครับมีศักยภาพด้านอื่นๆอีกมากที่ยังไม่ได้ถูกพัฒนาอย่างเช่นมิติของการท่องเที่ยวการประมงการเกษตรโดยเฉพาะการประมงและการเกษตรนะครับ ถ้าหากรัฐบาลกล้าคิดที่จะแตกต่างจากรัฐบาลอื่นๆที่ผ่านมา ท่านก็จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับภาคใต้ได้อีกได้ไม่ยากด้วยเพราะภาคใต้เนี่ยไม่เคยถูกส่งเสริมการพัฒนาอย่างเป็นระบบเพื่อเพื่อให้ศักยภาพที่เรามีเนี่ยครับ เปล่งประกายออกมาได้อย่างเต็มที่เราก็เชื่อว่าหากมีรัฐบาลที่ฉลาดมากพอก็จะสามารถสร้างการพัฒนาที่จะทำให้คนในพื้นที่นะครับได้ประโยชน์อย่างแท้จริงทั่วถึงเป็นธรรมและยั่งยืนมากกว่าโครงการแลนด์บริดจ์หลายเท่าครับ
สักนิดได้ไหมคะ
พอแล้ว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 
ค่ะอันนี้เป็นข้อเสนอสำคัญนิดเดียวกระจี๊ดนึงสักเท่าขี้เล็บก็ได้ พูดเลยค่ะอ่าวิไลวรรณยอดไหมจากอำเภอปะโต๊ะเกษตรกรตัวจริงเสียงจริงค่ะวันนี้ยินดีมากขอบคุณที่ท่านให้โอกาสพวกเรานะคะพูดรวดเร็วเหมือนรถไฟเลยค่ะอ่าทีนี้เราพวกเรามีข้อเสนอเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านนะคะว่าหนึ่งท่านจะต้องตรวจสอบทบทวนกระบวนการที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด ทั้งหมดใช้คำว่าทั้งหมดนะโดยการสร้างมาตรฐานทางวิชาการและมาตรฐานการมีส่วนร่วมของประชาชนของประชาชนให้เกิดขึ้นจริงทั่วถึงและเป็นธรรมไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังกับท่าน ประเด็นต่อมาท่านต้องยกระดับกระบวนการศึกษาภาพรวมของโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรทั้งในมิติสิ่งแวดล้อมสำคัญมากค่ะวัฒนธรรมค่ะสุขภาพของประชาชนในพื้นที่สุดๆเลยข้อนี้อ่ะโดยมีกลไกกระบวนการที่ศึกษาแต่ทำให้เกิดประมวลผลการศึกษาในภาพรวมโครงการทั้งหมดค่ะอันจะทำให้ท่านได้เห็นข้อมูลและก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างแม่นยำทุกมิติตั้งแต่ปลายน้ำ ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำของโครงการประเด็นที่สามท่านควรศึกษาทางเลือกในการพัฒนาจังหวัดระนองและชุมพรและภาคใต้ในมิติอื่นๆด้วยค่ะอันรวมถึงการศึกษาที่แท้จริงของภาคใต้โดยเฉพาะขีดเส้นใต้อีกการท่องเที่ยวการประมงครัวของโลกครัวเกษตรคือด้านการเกษตรรวมถึงมิติด้านสังคมวัฒนธรรมโดยใช้นโยบายแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยค่ะ นะเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าทุกมิติให้เกิดประโยชน์สูงสุดประเด็นที่สี่เพื่อให้ข้อเสนอดังกล่าวเกิดขึ้นได้จริง เราขอเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีตั้งคณะกรรมการ คณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งโดยประกอบของหลายภาคส่วนหนึ่งนักการเมือง จบตามนะคะหนึ่งนักการเมืองสองข้าราชการสามท้องถิ่นท้องที่นักวิชาการภาคประชาชนก็สำคัญที่สุดประชาชนในพื้นที่ค่ะเพื่อให้เป็นกลไกในการดำเนินงานตามข้อเสนอทั้งหมดเป็นที่ประจักษ์และเป็นทางออกเพื่อแก้ปัญหาความขัดแย้ง นะ จบค่ะ
จบแล้วนะพอแล้ว พอแล้วขอคำตอบนะ
ขอคำตอบภายในสามสิบวันนะคะท่านโจ๊กถ้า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 ต้องไม่ติดตามความเคลื่อนไหวเราไปที่โน่นนะคะเลี้ยงข้าวเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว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 ท่านจะพูด
ค่ะ ในส่วนของไทยพัฒถิ่นนะคะจะบอกว่ากฎหมายสัญชาติของไทยพัฒถิ่นนะคะของเราผ่านในช่วงของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะยังไงก็ขอให้ท่านเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จด้วยนะคะเพราะว่าระยะเวลามันนานมากแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไมโครให้ท่านพูด ถือให้ด้วยลำโพง
ไม่ต้องกดค่ะพูดได้เลย
พูดได้เลยใช่ไหมครับครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมผมสรุปโดยสังเกตแล้วกันนะครับว่าท่าน ท่านมีข้อ สงสัยอยู่หลายข้อนะครับหนึ่งเนี่ยเรื่องของการศึกษาโครงการ Land Bridge นะครับว่าครอบคลุมหรือเปล่า มีอิสระหรือเปล่า ดูแลทุกๆมิติหรือเปล่าไม่ใช่แค่ Land Bridge อย่างเดียวอุตสาหกรรมที่จะมาต่อเนื่องในอนาคตด้วย ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาคม นะครับ ประชาชนท้องถิ่นด้วยนะครับตรงนี้รับฟังครับแล้วก็จะนำไปพิจารณาเป็นข้อประกอบการทำเอกสารศึกษาเพื่อให้ทุกฝ่ายได้มีความกระจ่างในจุดประสงค์ของการทำแลนด์บริดจ์ นะครับแล้วเมื่อกี้ก็มีการ พูดคุยตามมาด้วยเกี่ยวกับเรื่องของ การกระตุ้นเศรษฐกิจของภาคใต้ นะครับนอกเหนือจากแลนด์บริดจ์ซึ่งผมมั่นใจว่ารัฐบาลนี้ทำอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยว มาตรการที่เราจะสร้างสนามบินอันดามันอินเตอร์เนชั่นแนลที่ใต้ที่ที่พังงาถ้าท่านตามมาท่านคงทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราดำเนินการแล้วโดยรัฐบาลนี้ แล้วก็เรื่องของการประมงเมื่อกี้นี้เองก็มีทางคณะกรรมการประมงนะครับหลายๆจังหวัดสิบสี่จังหวัดมั้งมาขอบคุณว่าอาทิตย์หน้าจะเอาพรบประมงเพื่อทำให้ปลดล็อกของด้าน ไอ ยู ยู ทำให้พี่น้องชาวประมงสามารถกลับมาค้าขายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็รัฐบาลนี้ก็ได้ผลักดันอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เมื่อกี้ท่านก็ได้กรุณาพูดไปแล้วเรื่องวัฒนธรรมเรื่องกีฬาเรื่องอาหารนะครับต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกบรรจุไว้ในนโยบายของรัฐบาลนี้อยู่แล้วนะครับก็ขอยืนยันครับว่าทุกเสียงทุกเสียงของพี่น้องประชาชนจะได้รับการรับฟังไตร่ตรองที่ดีจากรัฐบาลนี้ครับขอบคุณครับ
ที่ว่าทางคณะทำงานจะมีโอกาสไหมคะข้อเสนอที่ให้คณะทำงาน
ค่ะไม่ทราบว่าเอกสารเมื่อกี้ไปรับหนังสือรับจากที่ไหนคะ ไปรับเลขรับที่ไหนคะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านครับขอบคุณครับขอบคุณ
ท่านรองเลขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประสานให้นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับที่อยู่ในความเรียบร้อยขอบคุณนิดหน่อยขอบคุณครับ
เบิกทองให้ท่านนายกหน่อยค่ะ
ตบมือหน่อย
เบิกทองให้หน่อยเบิกทองให้หน่อย